สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนวิชาการงานอาชีพ และเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องการใส่ปุ๋ยค่ะ เด็กๆพร้อมเรียนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆรู้ไหมว่าทำไมเราต้องใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเพราะอะไร ช่วยกันคิดและช่วยกันตอบเสียงดังๆเลยนะคะ เพราะเป็นการเติมอาหารของต้นไม้ลงไปในดิน เพื่อให้รากดูดไปเลี้ยงต้นไม้ เพื่อที่จะให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตงอกงามนะคะ ปุ๋ยมีหลายชนิด เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆดูภาพนะคะ ชนิดแรกนะคะ ปุ๋ยคอก ได้จากมูลสัตว์ เช่น วัว ควาย หมู ไก่ ค้างคาว ชนิดที่2นะคะ ปุ๋ยหมัก ได้จากเศษพืชต่างๆ นำมากองหมักไว้จนเน่าเปื่อย ชนิดที่3นะคะ น้ำหมักชีวภาพ ได้จากการนำพืช ผักผลไม้ สัตว์บางชนิดมาหมักกับกากน้ำตาล และสุดท้ายชนิดที่4 ปุ๋ยเคมี ได้จากการสังเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ เด็กๆคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ช่วงตอนที่เราเปิดเรียน เด็กๆทานอาหาร แล้วทานอาหารไม่หมด เราจะต้องเอาเศษอาหารทิ้งไว้ในถัง แล้วพี่ๆก็จะนำเศษอาหารของเราไปใส่ในเครื่องอะไรเอ่ย ไปใส่ในเครื่อง คาวเทค เก่งมากๆเลยค่ะ เครื่องคาวเทคของเรานะคะ ก็จะสามารถผลิต ปุ๋ยหมักและก๊าซชีวภาพให้เราได้ใช้ภายในโรงเรียน เก่งมากๆเลย เราควรใช้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพนะคะ ซึ่งเป็นปุ๋ยจากธรรมชาติ เพราะจะไม่ทิ้งสารตกค้างที่เป็นอันตรายต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการใส่ปุ๋ยกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์แรกช้อนปลูก ใช้ตักปุ๋ยมีลักษณะคล้ายช้อนกินข้าวทำด้วยเหล็ก มีด้ามจับ อันที่2นะคะ บัวรดน้ำ ใช้ใส่น้ำเพื่อผสมกับน้ำหมักชีวภาพก่อนนำไปรดต้นไม้ เด็กๆคะ คุณครูมีเกร็ดความรู้มาเพิ่มนะคะ ถ้าใส่แต่ปุ๋ยเคมีนานๆ จะทำให้ดินแน่นต้นไม้ไม่งาม จึงไม่ควรใส่มากและอย่าใช้บ่อย เด็กๆคะ ปุ๋ยเคมีอันตรายนะคะ ถ้าเราใส่เยอะแล้วใส่มาก จะทำให้มีสารตกค้าง และต้นไม้ของเราก็จะไม่เจริญเติบโตงอกงามเต็มที่นะ เรามาดูขั้นตอนการใส่ปุ๋ยกันค่ะ ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง ขั้นตอนที่1นะคะ เตรียมช้อนปลูกและบัวรดน้ำซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการใส่ปุ๋ย อันที่2เลือกชนิดของปุ๋ยตามความต้องการ เด็กๆดูภาพนะคะ ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก ใช้ช้อนปลูกตักปุ๋ยโรยให้ทั่วดินรอบๆต้นไม้ เด็กๆดูภาพอันที่2นะคะ ถ้าปุ๋ยของเราไม่ใช่ปุ๋ยคอกไม่ใช่ปุ๋ยหมัก แต่เป็นน้ำหมักชีวภาพ ก็คือผสมน้ำหมักชีวภาพกับน้ำตามฉลากแนะนำวิธีใช้ แล้วใช้บัวรดน้ำรดราดดินรอบห่างโคนต้นไม้เล็กน้อย เด็กๆคะ ถ้าเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยเคมีเนี่ย เราควรใช้ช้อนปลูกเนี่ยตักนะคะ แล้วโรยไปรอบๆ แต่ถ้าเป็นน้ำหมักชีวภาพ เราต้อง เอาน้ำหมักของมันผสมกับน้ำนะคะ ตามแต่น้ำหมักแต่ละชนิดเนี่ย เขาจะมีวิธีบอกว่าต้องผสมน้ำกี่ส่วน เด็กๆอย่าลืมอ่านฉลากข้างขวดนะคะ เรามาดูขั้นตอนการใส่ปุ๋ยต่อนะคะ ขั้นตอนที่3ทำความสะอาดอุปกรณ์หลังการใช้งานทุกครั้ง และเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย เด็กๆดูภาพนะคะ ภาพแรกเห็นไหม ช้อนปลูกเราเปื้อนเราก็ต้องล้างให้สะอาด เสร็จแล้วเราก็ต้องเช็ดให้แห้ง และสุดท้ายเราต้องใส่น้ำยากันสนิมเพื่อที่จะไม่ให้ช้อนปลูกเราเนี่ยเกิดสนิมค่ะ คุณครูก็มีเกร็ดความรู้มาเพิ่มเติมให้นักเรียนนะคะ ไม่ควรใส่ปุ๋ยครั้งละมากๆ เพราะปุ๋ยมีความเข้มข้นมาก อาจทำให้ต้นไม้ตายได้ เด็กๆคะ ปุ๋ยแต่ละชนิดมีความเข้มข้นนะคะ เราอย่าใส่เยอะเกินไป เรามาดูกันนะคะว่าการใส่ปุ๋ยมีประโยชน์อย่างไรบ้าง เด็กๆช่วยกันคิดและช่วยกันตอบเสียงดังๆเลยนะคะ มีหลายข้อเยอะแยะมากมายเลย ข้อแรกนะคะ ช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน ข้อที่2ช่วยทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตงอกงาม ข้อที่3นะคะ ช่วยป้องกันโรครากเน่าที่เกิดจากเชื้อราและแบคทีเรียนะคะ และข้อสุดท้ายข้อที่4ช่วยปรับคุณภาพของผลผลิตให้มีน้ำหนักและรสชาติดีขึ้น เด็กๆคะ ต้นไม้ของเราถ้าเราดูแลดีหมั่นรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็จะให้ผลผลิตงอกงามและได้ผลที่อร่อยค่ะ วันนี้คุณครูก็ไม่มีการบ้านให้นักเรียนทำนะคะ แต่เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านมาส่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ